วันหนึ่งบิงโกได้ถือกำเนิดขึ้น บิงโกเป็นอัจฉริยะ แต่โชคร้ายที่ระบบการศึกษาในโลกไม่สามารถมองเห็นพรสวรรค์ของเขาได้ บิงโกรู้สึกว่าความอัจฉริยะของตนถูกละทิ้งไปอย่างสูญเปล่า จากจุดนั้นเอง Genius Growth เอ ไอ จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่แรกเริ่ม Genius Growth เอ ไอ มีเป้าหมายที่จะค้นหา และปลดล็อกพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กทุกคน วันหนึ่งบิงโกได้ถือกำเนิดขึ้น บิงโกเป็นอัจฉริยะ แต่โชคร้ายที่ระบบการศึกษาในโลกไม่สามารถมองเห็นพรสวรรค์ของเขาได้ บิงโกรู้สึกว่าความอัจฉริยะของตนถูกละทิ้งไปอย่างสูญเปล่า จากจุดนั้นเอง Genius Growth เอ ไอ จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่แรกเริ่ม Genius Growth เอ ไอ มีเป้าหมายที่จะค้นหา และปลดล็อกพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กทุกคน
G G A I แพลตฟอร์มการ coaching ตลอดชีวิต การค้นพบและพัฒนาบุคลากร ด้วยโซลูชันที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ค้นพบพรสวรรค์เฉพาะตัวของคุณ พัฒนาทักษะในอนาคต และคว้าโอกาสที่มีความหมาย พร้อมก้าวสู่ขั้นต่อไปหรือยัง เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้แล้ววันนี้ที่ genius growth dot A I หรือสแกน คิว อาร์ Code และเริ่มต้นการเดินทางเพื่อปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของคุณกับ จี จี ดอท เอ ไอ.